ลูกปลาไหล ปลาไหลออกไข่ออกลูกเป็นไข่
ออกว่าเป็นไข่เป็นวอร์ดประกัดอะคล้ายๆประกัดเนี่ยนะ
ครับ เราก็ตักมาเพาะอะเนาะ
ครับ ไข่แก่มันจะเป็นเม็ดสีน้ำตาล
อืมครับ
เป็นเม็ดสีน้ำตาลแล้วก็มันจะ มีแววกลางแดงๆอะนะเนี่ยแบบไอ้ตัวเนี้ย เนี่ยตักมาเมื่อวานนี้
อันนี้ตักมาเมื่อวานเนาะ
ครับเนี่ยที
ครั่บ
วอร์ดมันจริงๆเนี่ย
มันก็จะเป็น กลมๆอย่างนี้เลยเนาะ
ครับกลมแบบนี้เนี่ยคือ
อ๋อเป็นไข่ปลาไหล
ครับเนี่ยไข่ของมันเนี่ยของแท้100%นี้เนี่ย
ครับ อืม
ไม่ต้องกลัวไปตักมาตัก
เราต้องให้ออกซิเจนด้วย
เอาที่เล่นช่วยมันหน่อยไง
ครับโอ้
ที่มันนอนนี่ไม่ตายนะ
ไม่ตาย
ครับเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะดุกดิกเพราะว่าไข่แดงยังอยู่เห็นไหมล่ะ
โอ้มันยังติดอยู่
ครับเนี่ยสามวันไปแล้วเริ่มให้อาหาร
อืม อันนี้คือเพิ่งตักเมื่อวานเนาะ
ครับตักมา
ก็นับเป็น1 วัน
เป็น1 วัน
ครับ
แล้วก็ออกตัวเลย
อืม
ในนี้ ทีนี้ก็
อันนี้กี่วันครับ
ทีนี้ได้4 วัน 5เกือบอาทิตย์แล้วเนี่ย
เกือบอาทิตย์ละ
ครับเนี่ยนี่นะ
อืม อืม
เยอะอย่างเงี้ย
เกือบอาทิตย์แล้วคืออาหารที่เราให้เขา
ทีนี้เดี๋ยวจะเริ่มให้อาหารมาแล้วเนี่ยเพราะว่าไข่ไม่มีติดท้องแล้ว
อืม
ยกได้นะครับ
ครับ โอ้
นี่ก่อนนั่นวันหนึ่งนี่อันเนี้ย เนี่ยนะ
ตัวดำปึ๊ดละ
ครับนี่ตัวดำเนี่ย
อืม ก่อนนั้นวันหนึ่ง ใช้ออกซิเจนช่วยหน่อย
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ
เนี่ยไม่ถึงยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
ครับ
3
5 วัน
5 วัน
นะผมตัดอะไรวันศุกร์เนี่ยพรุ่งนี้ว่าได้อาทิตย์เลยเนี่ย
ครับ อันนี้เป็นพันเลยเนาะ
ครับเนี่ย เยอะ
อืมเยอะ มันเกาะอยู่
ครับ
รวมกัน ลูกปลาไหล ปลาไหลออกไข่ออกลูกเป็นไข่
ออกว่าเป็นไข่เป็นวอร์ดประกัดอะคล้ายๆประกัดเนี่ยนะ
ครับ เราก็ตักมาเพาะอะเนาะ
ครับ
เราตักบอร์ดมาแล้วก็มาเทใส่เลย
อ๋อ ใส่เลย
อย่างเช่นอะไรเงี้ยเราตักบอร์ดมาเนาะแล้วก็มาใส่เลย
แล้ว ครับ ใส่เลย
โอ
เดี๋ย้วไอ้เนี่ยฟองมันก็จะออกข้าง
ฟองก็จะออก
ครับเนี่ย
ก็จะเหลือแต่ไข่
เหลือแต่ไข่
อื
มันก็จะเหลือแบบนี้ถ้ามีไอ้
ม
เศษหญ้าเศษอะไรก็นี่โทษนะ
ครับ
ใช้นี่ขูดข้างเนี่ย
โอ้
มันจะมาเกาะอย่างนี้
ครับ
แล้วก็
อืม
แล้วก็ถ้าไข่เสียใช้นี่ดูด เศษดินเศษอะไรจะดูด
ครับ อ๋อดูดอกคล้ายๆเซลลิ่ง
ใช้สลิงดูด
อืมครับผม
เมื่อแรกผม
อืม
ไม่ยังไม่นั่น มันก็ไม่
ครับ ไอตัวนี้ก็จะเป็นตะแกรงคล้ายๆไอ
พาลีเรานี่แหละ
พาลี่เรา
ครับ
อืม
แล้วก็เจาะ
คือเป็นตัวปรับระดับน้ำ
ครับ
เนาะ
ปรับระดับน้ำแล้วก็ ไม่ต้องมา ล้างมาอะไรอย่างเขาผมไม่เอาแล้ว
อืม
เขาต้องมาใส่ อะไรใส่
ครับ
ไอ้ถุงตะเคียวร่อนเอาฟองออกอะไรออกผมไม่เอาแล้ว
อืม
นี่นั่นมันล้าสมัยไปแล้ว
ครับผม
แต่ความคิดผมนะผมทำแบบนี้
ครับ
เนี่ยผมเตรียมไอ้นี้ไว้เยอะ
คือเลี้ยงมากี่ปีถึงจะได้ขนาดนี้ครับประสบความสำเร็จเนาะ ได้ไข่ได้ลูกปลาไหลได้
เนี่ยผมที่ผมได้ลูกมากก็คือปีนี้ต้นปีนี้นะ
ครับ
แต่มันยังไข่ไม่เต็มที่เนี่ย ถ้าฝนลงนะ
ครับผม
มันไอ้พวกนี้มันจะมีไข่ไปถึง กันยาตุลา
ครับ
นี่ฝนยังไม่ตกทั้งเม็ดเลยโอ้โหปีนี้ มันยังได้ขนาดนี้ก็ผมก็ได้ไปหลายพันกันนะ
อืม
หลายพันตัวแล้ว
แล้วเราถ้าหัวไม่ขีดนี่มันต้องใช้อายุถึงเดือนไหมครับ
มันก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนเนาะ
ครับ
อืม
แต่พอกินอาหารแล้วเนี่ย อาหารปั้นเนี่ยนะ พอปั้น แช่อาหารให้ เหนียวแล้วมาปั้น ขยี้ให้เหนียวแล้วมาหย่อนเนี่ยเป็นก้อนก้อนเนี่ยเดี๋ยวเขาก็มากินเป็นกลุ่ม
ก้อนเท่าเม็ด
ก็แล้วขนาดโป้อะไร
ลูกแก้วมั้ง
อะไรลูกแก้ว
ครับคืออาหารอะไรครับมาปั่นให้เหนียว
อาหารปลาดุก
อ๋อมา ผสมน้ำนิดนึง
เนี่ยอาหาร
อ่าครับ
เนี่ยอาหารเม็ดแบบนี้
อืม
อาหารอะไรก็ได้ขอให้โปรตีน40อย่างเดียว
40%
ครับ 40% มันจะ
อืม
ปลาไหลมันจะกิน
ครับคือเราผสมน้ำนิดนึง
ผสมน้ำนิดนึง
ใส่ภาชนะเป็นขันเป็นอะไรก็ได้
ครับเป็นถันเป็นถ้วยไม่ต้องให้เยอะแล้วแค่ช้อนแกงเราเนี่ย
อืม ครับ
ก็ละลายน้ำพอให้เหนียวก็บีให้ละเอียด
เหนียวบี้บี้ อืม ยังไม่เห็น อาหารมันเนาะเท่าลูกแก้วเนาะ
ครับ ครับแม่มันตอนนี้ผมยังไม่ได้มันยังไม่ถึงขั้นตอนเวลาเลี้ยง
มีไหม อืม เนาะอืม
เนี่ยเมื่อล่าสุดนี่ก็วิไลเกษตรนครสวรรค์ก็ไป
อืม
อาจารย์นครสวรรค์เอาไป
ครับ
เขาจะไปเลี้ยงไว้ทำพ่อแม่พันธุ์
ครับผม
เยอะนะบริษัทผมขายไปเยอะพ่อแม่พันธุ์นะ
อืม
เขาบอกว่าผมว่าจะไปลองเลี้ยงดูผมบอกถ้าปลาไหลไปลองเลี้ยงดูไม่ต้องเลี้ยง เสียเวลา
ครับ เสียเวลา
ครับ บอกไม่ต้องไปเลี้ยงเสียเวลาคู่สองคู่อย่างเงี้ย
ครับอืม
มัน สำหรับผมนะที่ผมประสบการณ์ที่ผมนั่นมาเนี่ยไม่
ก็ถ้าเกิดว่ามันโตกว่านี้มันก็ต้อง พื้นที่นี้จะคับแคบไปเนาะน่าจะใส่อะไรยังไงครับ
ผมก็มีอัน มีขยาย อันนี้อีก ผม
อ๋อมีกระบะ
ครับ
ใหญ่กว่านี้อีก
มีกระบะนี่อีกขั้นตอนหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับผมอ๋อ
มันก็จะใส่นี่ก็ใส่ได้เป็นพัน อ่างเนี่ย
แต่ได้เป็นพันเหมือนกัน
ครับเนี่ยมี2 อัน 3 อัน
ครับ
แต่ผมยังไม่ได้เจาะในเนี่ยนะ
ระดับเดือนหนึ่งนี่ได้ขายหรือยัง
ได้แล้วมันแค่ก้านไม่ขีดเอง
กันไม่ขีดเนาะหัวไม่ขีด
ครับ ครับนั่นก็กินอาหารปั้นเป็นกลุ่มนะ
ครับผม แล้วเวลาที่เขาเอาไปนี่เขา ต้องแนะนำเขายังไงเอาไปลงบ่อได้เลยหรือว่าต้องเอาไปทำอะไรต่ออย่างเงี้ยครับ
ผมก็ถามเขาบอกกับพี่หรืออาจารย์ เตรียมบ่อไว้ยัง บอกถ้าเขาบอกว่าเตรียมแล้ว เตรียมบ่อแบบนี้แบบนี้เขาไม่เห็นอย่างเงี้ยนะแบบบ่อปลาผมอะถ้างั้นเอาไปได้เลย
ครับ อ๋อ ไปได้เลยเนาะ
ครับถ้ายังไม่เตรียมอะไรเลยพอเห็นปุ๊บอยากได้เอาไปนี่ผมไม่ให้เขาไปมันเสียตายยังไงก็ตาย
อืม ตาย
ระบบน้ำไม่ดี ควบคุมไม่ดีตาย
ครับผม
มันไม่ <laughs> มันก็ไม่ใช่ของง่าย
ไม่ใช่ของง่าย
ครับ มันก็ยากพอสมควร
ขั้นตอนในการเตรียมบ่อต้องหนึ่งละมีอะไรบ้างครับแบบง่ายๆเลย
ไอ้
เตรียมยังไงผ้าใบ
ลูกมันเนี่ยนะ
ครับ
ที่จะเอาลูกไปเลี้ยงนะ
ครับผม
ไม่ต้องเตรียมอะไรก็เตรียมบ่อแล้วก็ตัดท่อ ไอ้ PVC เนี่ยอย่าง5 6 หุน 4 หุนหรือนิ้วนึงก็ได้
ครับ
ตัดยาวตะคืบ
อ่ะเดี๋ยวพูดอย่างนี้เราไม่เห็นภาพเราไปดูนู้นดีกว่า
เอาไป
อ่ะวิธีการเตรียมบ่อเรา
แช่ไว้ก่อนเลย
แช่ไว้ก่อน
แช่ดินนะเอาดินยังไม่ต้องเอาปลาไหลใส่นะ
ครับ
แช่แล้วก็สัก2 อาทิตย์ ให้ดินนี่มันเน่า
เราเตรียมอย่างนี้แล้วเราปล่อยปลาไหลตัวเล็กๆลงไปเลยเนี่ยเท่าหัวไม่ขีดนี้ได้เลยไหมครับ
ทีนี้
ครับผม
ถ้าหัวไปขีดมันต้องไปเลี้ยงขุนกัน
ต้องไปเลี้ยงขุนก่อน
ครับไปเลี้ยงขุนให้โต
ในบ่ออะไรครับ
ในบ่อผ้าใบก็ได้บ่อปูนก็ได้
คือไม่ต้องมีดิน
ไม่ต้องมีดินก็เอา ไอ้เนี้ยเอาท่อ VC ตัดแบบที่ คลิปที่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เวลาเราคัดพ่อแม่พันธุ์มันจะจับง่าย
ครับ
ถ้า ใส่ดินแล้วมันต้องคุย
อืม
เลี้ยงเท่าฝักคูณได้ สามารถทำพ่อแม่พันธุ์ได้เลย
ครับครับโอ้